สวัสดีครับทุกคน เคยรู้สึกใจโล่ง แต่กลับไม่มีพลังทำสิ่งใหม่ๆไหม คลิปนี้จะพาคุณกลับสู่ความว่าง ที่ไม่ได้ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยพลังซ่อนเร้น คุณจะได้เรียนรู้ วิธีสร้างพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจอย่างแท้จริง ค้นพบแหล่งพลังภายใน ที่ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องเร่งแต่ดำเนินไปอย่างมั่นคง และเห็นว่าความว่าง คือจุดเริ่มต้น ของการเติบโตที่ยั่งยืนในทุกด้านของชีวิต หนึ่ง ให้ชีวิตได้หยุด เพื่อรู้ว่าอะไรสำคัญจริง ในธรรมชาติ ต้นไม้ไม่ได้ผลิใบตลอดเวลา มันมีช่วงที่ใบร่วง ช่วงที่หยุดนิ่งเหมือนตาย แล้วจึงเริ่มผลิหน่อใหม่ ช่วงเวลาที่ดูเงียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือช่วงเวลาที่ธรรมชาติกำลังสะสมพลังเงียบๆอยู่ใต้ดิน ไม่มีเสียง ไม่มีการเคลื่อนไหว แต่เต็มไปด้วยการเตรียมพร้อมอันลึกซึ้ง ชีวิตของคนก็เช่นกัน ถ้าไม่เคยหยุด เราจะไม่มีทางรู้เลยว่า เรากำลังใช้พลังไปกับสิ่งที่ใช่หรือไม่ใช่กันแน่ ในเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับไหล ผู้คนจำนวนมากตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยนาฬิกาปลุก รีบเร่งทุกขั้นตอนตั้งแต่แปรงฟันไปจนถึงออกจากบ้าน รถติด งานล้น การประชุมซ้อนทับ เวลาที่ควรเป็นของตัวเองถูกแลกไปกับสิ่งที่จำเป็นอย่างต่อเนื่อง จนบางครั้งแม้จะนั่งอยู่คนเดียวในห้อง เราก็ยังรู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เราไม่สามารถนิ่งเฉยได้เลย เพราะในหัวมีแต่เสียงคำสั่งว่า ต้องรีบ ต้องทัน ต้องสำเร็จ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อว่านิชา เธออายุ ห้าสิบสอง ปี เป็นผู้จัดการฝ่ายผลิต ในโรงงานที่มีชื่อเสียง เธอทำงานอย่างไม่เคยหยุดมาเกือบ สามสิบ ปี พิสูจน์ตัวเองจากพนักงานธรรมดาขึ้นมาเป็นผู้จัดการระดับสูงได้ด้วยความทุ่มเท เธอภูมิใจในความสามารถและความเร็วในการจัดการทุกปัญหา แต่เธอไม่เคยรู้เลยว่าระหว่างทางนั้นเธอได้ละเลยอะไรไปบ้าง จนวันหนึ่งร่างกายเริ่มส่งสัญญาณเงียบๆว่าพอแล้ว นิชาล้มกลางที่ทำงานด้วยอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ เธอต้องพักฟื้นอยู่บ้านเกือบสองเดือน แรกๆเธอรู้สึกกระสับกระส่าย คิดถึงงาน คิดว่าตัวเองไร้ค่า เพราะไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความว่างที่เธอเคยกลัว กลับค่อยๆเปิดพื้นที่ ให้เธอมองเห็น สิ่งที่เธอเคยมองข้าม ลูกชายที่โตเป็นวัยรุ่น กลับไม่ค่อยพูดคุยกับเธอ เพราะเธอแทบไม่มีเวลาให้ สามีที่นั่งเงียบในห้องรับแขกแทบทุกเย็น กลายเป็นคนแปลกหน้าในบ้านเดียวกัน และที่สำคัญที่สุด เธอเริ่มเห็นว่า เธอลืมตัวเองไว้ตรงไหน การหยุดคือการได้มองย้อนกลับไป ไม่ใช่เพื่อเสียใจ แต่เพื่อเรียนรู้ว่าอะไรที่สำคัญจริงๆ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เราทำได้คือสิ่งที่ควรทำ ไม่ใช่ทุกอย่างที่คนอื่นต้องการคือสิ่งที่เราควรตอบสนอง บางครั้งความสำเร็จภายนอกอาจเป็นการหนีความว่างเปล่าภายในอย่างแนบเนียน และเราก็ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังวิ่งโดยไม่มีทิศทาง เพียงเพราะกลัวจะรู้สึกไม่มีค่าเมื่อหยุดนิ่ง ธรรมชาติของชีวิตไม่ใช่เส้นตรง ไม่ใช่ทางดิ่งขึ้นไปตลอดเวลา ชีวิตต้องมีจังหวะ ต้องมีจุดพัก จุดรอ จุดเงียบ เพื่อให้การเติบโตมีรากลึกขึ้น เมื่อเราให้ชีวิตได้หยุด เราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย แต่กลับได้โอกาสกลับมาเจอสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ความสัมพันธ์ ความรู้สึก ความเข้าใจ และตัวตนที่แท้ของเราเอง นิชาตัดสินใจกลับไปทำงานอีกครั้ง แต่ไม่เหมือนเดิม เธอเลือกงานที่มีความหมายมากกว่าตำแหน่ง เธอเลือกใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้น เธอเรียนรู้ที่จะอยู่เฉยๆ โดยไม่รู้สึกผิด เธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าตอนนี้เธออยู่กับสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว และนั่นทำให้เธอแข็งแรงกว่าที่เคย เราไม่จำเป็นต้องรอให้ร่างกายพัง หรือชีวิตพัง จึงค่อยหยุด ถ้าเรากล้าหยุดก่อน โลกภายในจะเริ่มพูดกับเรา เราจะเห็นว่าที่จริงแล้ว ชีวิตต้องการน้อยกว่าที่เราคิดมาก แค่ใจสงบ สายตาชัด และการหายใจที่รู้ตัว เท่านี้ก็เพียงพอให้เรากลับมารู้ว่า สิ่งใดควรไปต่อ และสิ่งใดควรวางลงเสียที การหยุดไม่ใช่การถอย การหยุดคือการฟัง ฟังสิ่งที่ชีวิตพูดกับเราเบาๆมานานแล้ว แต่เราไม่เคยได้ยิน เพราะเราวิ่งเสียงดังเกินไป สอง หยุดอัดแน่น เพื่อเปิดพื้นที่ให้เติบโต ชีวิตของคนเราในยุคนี้ เต็มไปด้วยความพยายามในการเติมบางสิ่งให้มากขึ้น เราถูกสอนให้เก็บเกี่ยวความรู้มากขึ้น เก่งขึ้น ทำงานให้หนักขึ้น มีมากขึ้น ใช้เวลาให้คุ้มที่สุด ประโยคอย่างหากวันนี้คุณไม่พัฒนาคุณจะล้าหลัง กลายเป็นแรงผลัก ที่พาให้หลายคนรีบเร่ง สะสมทุกสิ่งรอบตัว โดยไม่หยุดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจำเป็นจริงหรือไม่ เราอัดแน่นชีวิตด้วยเป้าหมาย ความคาดหวัง กับสิ่งที่ต้องทำ และความรู้สึกว่าต้องดีขึ้นตลอดเวลา จนลืมไปว่า การเติบโตนั้นไม่จำเป็นต้องแน่น บางทีมันต้องเริ่มจากการว่าง การอัดแน่นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในตารางชีวิตเท่านั้น แต่ยังแทรกซึมอยู่ในความคิด ความรู้สึก และพื้นที่ภายในจิตใจ เราไม่ปล่อยให้มีความเงียบในแต่ละวัน ไม่ปล่อยให้มีช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เรากลัวว่าการหยุดนิ่งคือการล้มเหลว เรากลัวว่าว่างคือไม่มีคุณค่า และเพราะความกลัวนั้น เราจึงอัดแน่นทุกช่องว่างให้เต็มตลอดเวลา แต่การเติบโตภายในไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเท่านั้น หากแต่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เราวางบางสิ่งลงได้ด้วย การว่างไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันคือพื้นที่ที่ชีวิตจะหายใจได้ ลองนึกถึงต้นไม้ในกระถาง หากใส่ดินจนแน่นจนไม่มีอากาศ ไม่มีที่ให้รากแผ่ ไม่มีที่ให้ความชื้นซึมผ่าน ต้นไม้นั้นจะค่อยๆ เหี่ยวเฉา แม้ว่าดินนั้นจะอุดมสมบูรณ์เพียงใด แต่ถ้าแน่นเกินไป ก็ไม่มีโอกาสเติบโตได้ ในวรรณกรรมชื่อดังเรื่อง The Little Prince ฉากหนึ่งที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง คือฉากที่เจ้าชายน้อยนั่งมองพระอาทิตย์ตกบนดาวของเขา และพูดว่าฉันเคยดูพระอาทิตย์ตกถึง สี่สิบสี่ ครั้งในวันเดียว ความว่างของฉาก ไม่มีบทพูดยืดยาว ไม่มีเหตุการณ์พลิกผัน มีเพียงเด็กชายกับขอบฟ้า แต่มันเต็มไปด้วยพลังของการหยุด การเปิดพื้นที่ให้ตัวเองรู้สึก ไม่ใช่เพื่อวิ่งไปข้างหน้า แต่เพื่ออยู่กับความเศร้า ความคิดถึง และการได้สัมผัสความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่เร่งปิดมัน ฉากนั้นทำให้เราตระหนักว่า ช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นภายนอก อาจเป็นช่วงเวลาที่โลกภายในของเราเติบโตเงียบๆ การหยุดอัดแน่น ไม่ได้แปลว่าเราหยุดพัฒนา แต่หมายถึงเราเปิดช่องว่างให้สิ่งใหม่ๆ มีโอกาสเข้ามา ให้ความคิดได้ไหลเวียน ให้หัวใจได้พัก ให้ร่างกายได้ฟื้นตัว และให้ความจริงบางอย่างได้ปรากฏขึ้นโดยไม่ต้องเร่งบีบคั้น เราจะเริ่มปลดสิ่งที่ไม่จำเป็นได้อย่างไร อาจไม่ต้องเริ่มจากการทิ้งทุกอย่างในชีวิต แต่อาจเริ่มจากการทบทวนว่าแต่ละสิ่งที่เราแบกอยู่ แท้จริงเราต้องการมันหรือไม่ หรือเรากำลังถือไว้เพราะกลัวว่าจะไม่พอ หรือไม่เท่าคนอื่น การจัดตารางใหม่ ให้มีช่วงเวลาว่างตั้งใจ การลบบางรายการออกจาก To Do List โดยไม่รู้สึกผิด การอยู่เฉยๆ โดยไม่แตะโทรศัพท์สักสิบนาทีในแต่ละวัน นั่นคือการเปิดพื้นที่ว่างเล็กๆ ที่พาชีวิตกลับมาได้ ในที่สุดแล้ว พื้นที่ที่ไม่ได้เต็มไปด้วยสิ่งของ ความคิด หรือความเร่งรีบ อาจกลายเป็นแหล่งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะนั่นคือพื้นที่ที่เราจะได้ยินเสียงของตัวเอง ได้รู้ว่าจริงๆ แล้ว เรากำลังวิ่งไปหาอะไร และอะไรที่เราแค่กำลังวิ่งหนี การเติบโตไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอัดแน่น แต่เพราะเรารู้จักปล่อย รู้จักเว้น รู้จักว่าง เพื่อเปิดทางให้สิ่งที่ใช่จริงๆ ได้มีโอกาสเกิดขึ้น สาม ปล่อยให้ใจว่าง แล้วพลังจะไหลกลับมา ใจว่างไม่ได้หมายถึงความเฉยเมย ไม่ได้หมายถึงการไม่รู้สึกอะไร ไม่คิดอะไร หรือไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แต่ใจว่างคือภาวะของจิตที่ไม่ถูกรบกวนด้วยความยึดมั่น ความฟุ้งซ่าน หรือการต่อต้านใดๆ เป็นภาวะที่โปร่ง เบา และเป็นธรรมชาติ เป็นพื้นที่ภายในที่ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเติมเต็มด้วยอะไรทั้งนั้น ตรงกันข้ามกับใจเฉยชา ซึ่งมักจะปิดรับ ไม่รู้สึก ไม่ใส่ใจ และแฝงไว้ด้วยความหลีกเลี่ยงหรือหมดหวัง ใจว่างเป็นเหมือนผืนดินที่พร้อมรับเมล็ดพันธุ์ใหม่ เป็นเหมือนลำธารที่ไหลอย่างอิสระ เมื่อใจว่าง มันจะเปิดพื้นที่ให้พลังชีวิตภายในค่อยๆไหลกลับมาอย่างอ่อนโยน โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องดึง พลังนี้ต่างจากพลังที่เกิดจากความทะเยอทะยานอย่างสิ้นเชิง เพราะพลังจากความทะเยอทะยานมักอิงอยู่กับความกลัว กลัวตกอันดับ กลัวไม่สำเร็จ กลัวไม่มีค่า พลังแบบนั้นแม้จะแรงในช่วงต้น แต่มักเหนื่อยง่าย มักพังเพราะความเปรียบเทียบ และมักสร้างภาระหนักให้กับใจ ในทางกลับกัน พลังที่เกิดจากใจว่าง เป็นพลังที่สงบแต่มั่นคง อ่อนโยนแต่เปลี่ยนแปลงได้จริง ไม่ใช่พลังแบบระเบิดพลังในทันที แต่เป็นพลังที่เหมือนน้ำใต้ดิน ซึมซับลึก เงียบ แต่หล่อเลี้ยงชีวิตอย่างยั่งยืน ทำไมเมื่อเรายึดมั่น ใจจึงเหนื่อยและหนัก เพราะการยึดมั่นคือการพยายามควบคุม การพยายามรักษาสิ่งหนึ่งไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลง ทั้งที่ธรรมชาติของทุกอย่างคือการเปลี่ยน การยึดมั่นจึงเหมือนการเก็บน้ำไว้ในมือ ยิ่งบีบยิ่งไหลออก ยิ่งกลัวเสีย ยิ่งหมดพลัง และนี่เองที่ทำให้ใจเหนื่อยอย่างไม่รู้ตัว เมื่อลองปล่อยเมื่อไหร่ ใจจะเริ่มคลาย ความเบาจะเริ่มปรากฏ และพลังจะเริ่มค่อยๆไหลกลับคืน สมมุติว่า เอ เป็นคนวัยห้าสิบที่ผ่านงานใหญ่ในชีวิตมาหลายครั้ง เขาทุ่มเทจนหมดแรงเพราะอยากรักษาชื่อเสียง อยากทำให้ลูกน้องนับถือ อยากให้เจ้านายเห็นคุณค่า แต่ในช่วงหลังเขาเริ่มหมดแรง หมดไฟ และรู้สึกว่าแม้จะได้ทุกอย่าง ก็เหนื่อยเกินจะมีความสุข วันหนึ่งเอ ตัดสินใจว่างหนึ่งวันโดยไม่ทำอะไร ไม่คิดถึงเป้าหมาย ไม่แตะมือถือ ไม่วางแผน เขาเพียงนั่งอยู่เฉยๆกับความว่างของเช้าวันเสาร์ เอเริ่มรู้สึกว่าตัวเองหายใจสบายขึ้น ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องคิดแก้ปัญหา และในความว่างนั้น เขานึกออกว่า เขาอยากกลับไปวาดรูป สิ่งที่เคยรักแต่ละทิ้งไปเพื่อหน้าที่ เขาลุกขึ้น หยิบกระดาษเก่าๆขึ้นมาวาด และรู้สึกว่าหัวใจกลับมามีพลังแบบที่ไม่รู้สึกมานานหลายปี สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะเขายอมให้ใจว่าง พอที่จะได้ยินเสียงข้างในของตัวเองอีกครั้ง พลังใหม่ไม่ได้มาจากเป้าหมาย แต่จากความรู้สึกที่ว่า เขาได้เชื่อมต่อกับตัวเองอีกครั้ง แล้วเราจะฝึกให้ใจว่างได้อย่างไรในชีวิตจริง เริ่มจากการสร้างช่วงเวลาเล็กๆ ที่ไม่ต้องคิด ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเติมข้อมูล เช่นปิดหน้าจอ สิบ นาทีต่อวัน นั่งนิ่งๆแล้วเฝ้าดูความคิดโดยไม่ต้องตามไปกับมัน หรือแม้แต่การเดินช้าๆในสวน โดยไม่ต้องฟังอะไร ไม่ต้องพูดกับใคร แค่ยอมให้ใจว่างจากเสียงโลกภายนอก ต่อมาให้ลองสังเกตว่า อะไรที่เรากำลังยึดไว้มากเกินไป ความคาดหวัง ความอยากให้ทุกอย่างต้องเป็นตามแผน หรือความรู้สึกว่าเราต้องควบคุมทุกสิ่ง เมื่อสังเกตได้ ให้ถามตัวเองว่า ถ้าปล่อยสิ่งนี้ไป เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าคำตอบคือโล่งใจ แปลว่าคุณมาถูกทางแล้ว ความว่างในใจไม่ใช่ความไม่มีค่า ตรงกันข้าม มันคือพื้นที่ให้พลังที่แท้จริงไหลกลับมา พลังที่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเสียงดัง แต่มั่นคง ลึก และอยู่กับเราได้นานกว่าที่เราคิด ปล่อยให้ใจว่าง แล้วคุณจะรู้ว่า แค่ไม่ต้องแบก ก็เหมือนได้แรงคืนมาอีกครั้ง สี่ ความว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยชีวิต มนุษย์เรามักกลัวความว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะมันน่ากลัวในตัวของมันเอง แต่เพราะความว่างเปล่าทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง โดยไม่มีอะไรมาบดบัง ไม่มีเสียงจากโลกภายนอก มาช่วยกลบเสียงภายในที่เราไม่อยากฟัง ในวันที่ชีวิตไม่มีงาน ไม่มีเป้าหมาย ไม่มีคนให้พิสูจน์ เราจึงรู้สึกโหวงเหวง คล้ายกับการไร้คุณค่า นั่นเพราะเราเคยชินกับการถูกเติมเต็มด้วยสิ่งภายนอก จนลืมไปว่าความว่างเปล่าไม่ได้แปลว่าไร้ชีวิต ในทางจิตใจ ความว่างเปล่าที่เรากลัว มักจะคล้ายกับความว่างเปล่าทางอารมณ์ คือความเหงา ความโดดเดี่ยว ความรู้สึกไร้คุณค่า แต่นั่นไม่ใช่ความว่างแบบเดียวกับที่เต๋าพูดถึง เต๋ามองความว่างเป็นพื้นฐานของพลัง เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เป็นเหมือนภาชนะที่ว่างแต่กลับใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด ในบทหนึ่งของเต๋าเต๋อจิง มีการเปรียบเทียบว่า ภาชนะมีค่าเพราะช่องว่างตรงกลาง บ้านมีประโยชน์เพราะพื้นที่ว่างภายใน นั่นหมายความว่า สิ่งที่ดูว่าง กลับเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งหมดมีความหมาย เปลือกของสิ่งของอาจสวย แต่สิ่งที่เติมเราได้จริงคือช่องว่างข้างใน ไม่ต่างจากหัวใจมนุษย์ที่เปิดรับสิ่งใหม่ได้ เพราะมันไม่อัดแน่นจนล้น ลองดูตัวอย่างจากธรรมชาติ ท้องฟ้ากว้างใหญ่ไม่ใช่เพราะเต็มไปด้วยเมฆ แต่เพราะมันว่างพอให้แสงและสายลมไหลผ่าน ทะเลไม่สงบเพราะมีแต่คลื่น แต่เพราะมีพื้นที่ว่างให้คลื่นได้เกิดขึ้นและสลายตัวไป ภูเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่เพราะแน่นไปด้วยไม้ แต่เพราะมีความว่างระหว่างต้นไม้ที่ทำให้มันหายใจได้ หรือแม้แต่ป่าไผ่ที่เรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ความสวยงามของมันอยู่ที่ระยะห่าง ไม่ใช่ที่การเบียดกันแน่นเข้าไว้ ชีวิตมนุษย์ก็เช่นกัน เราไม่จำเป็นต้องเติมเต็มทุกช่วงเวลาด้วยกิจกรรม ไม่จำเป็นต้องวางเป้าหมายตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องวิ่งหาอะไรมาเติมเต็มใจทุกนาที ความว่างในบางช่วงคือโอกาสให้เราได้ฟังเสียงภายใน เหมือนผืนดินที่พักจากการเพาะปลูก เพื่อให้กลับมาอุดมอีกครั้ง ในบริบทของชีวิตประจำวัน การเปิดรับความว่างเปล่าคือการฝึกอยู่กับความไม่มีโดยไม่ตัดสิน ฝึกไม่ต้องทำอะไรสักพักหนึ่ง โดยไม่รู้สึกผิด ฝึกอยู่กับความเงียบโดยไม่รีบหาอะไรมาเบี่ยงเบน ฝึกวางแผนให้น้อยลง และให้จังหวะชีวิตได้หายใจเอง ไม่ใช่เพราะเราหยุดเติบโต แต่เพราะเรารู้ว่า การเติบโตที่ลึกซึ้งบางอย่าง ต้องใช้พื้นที่ว่างเป็นตัวเร่ง สิ่งที่เราอาจค้นพบในความว่าง คือความจริงบางอย่างที่ไม่เคยได้ยิน เพราะเสียงอื่นมันดังเกินไป อาจเป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ความเข้าใจในสิ่งที่เคยสับสน หรือแม้แต่การตระหนักว่า เราไม่ได้ต้องการอะไรมากเท่าที่คิด ความว่างไม่ใช่ปลายทาง แต่เป็นจุดเริ่มของการหมุนเวียน เหมือนลมหายใจ ที่ต้องมีช่วงว่างระหว่างเข้าและออก จึงจะเกิดสมดุล เราจะเปิดรับความว่างเปล่าได้อย่างไร เริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมอง หยุดนิยามว่าความว่างคือความล้มเหลว หยุดคิดว่าการไม่ทำอะไรคือเสียเวลา และหัดให้ค่ากับช่วงเวลาที่ไม่มีผลลัพธ์ใดๆ หัดฟังความเงียบ หัดเดินโดยไม่ต้องไปให้ถึงจุดหมาย หัดอยู่กับตัวเอง โดยไม่ต้องรีบอธิบายว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อใจยอมรับว่าว่างไม่ใช่ว่างเปล่า แต่คือพื้นที่ เราจะเริ่มเห็นว่า ที่จริงแล้ว ความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในชีวิต อาจอยู่ในช่วงที่ไม่มีอะไรเลยก็เป็นได้ ห้า ว่างเพื่อฟังเสียงข้างใน เสียงข้างในคือเสียงที่ไม่พูดด้วยถ้อยคำ แต่กระซิบด้วยความรู้สึกลึกๆ ว่า อะไรคือสิ่งสำคัญจริงในชีวิต มันอาจไม่ดังเท่าเสียงของความคาดหวังจากสังคม ไม่ชัดเจนเท่าคำพูดของคนรอบตัว และมักถูกกลบด้วยเสียงของความกลัว ความเร่งรีบ และความไม่มั่นใจ เสียงข้างในจึงเงียบเกินกว่าจะได้ยิน หากเราไม่ยอมว่างเพื่อฟัง เสียงของตัวเราเองเป็นเสียงที่เราคุ้นเคยน้อยที่สุด เพราะตั้งแต่เด็กเราถูกฝึกให้ฟังเสียงจากภายนอก ฟังครู ฟังพ่อแม่ ฟังเจ้านาย ฟังโลกโซเชียล ฟังคำวิจารณ์ ฟังความสำเร็จของคนอื่นจนกลายเป็นมาตรวัดของเราเอง แต่ไม่มีใครเคยสอนให้เราฟังใจตัวเอง ไม่มีใครบอกเราว่า ความสุขที่แท้ เริ่มต้นจากเสียงที่อยู่ข้างใน ไม่ใช่เสียงที่ดังก้องข้างนอก การฟังเสียงข้างในไม่ใช่เรื่องของการนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง หรือการหนีโลกไปอยู่วัดบนเขา มันคือกระบวนการที่ต้องเริ่มจากการว่าง ว่างจากความคิดที่กลัวว่าจะผิด ว่างจากความพยายามจะทำให้ถูกใจคนอื่น ว่างจากความต้องการเป็นในสิ่งที่โลกอยากเห็น เพราะตราบใดที่ใจเรายังแน่น ยังฟุ้ง ยังเต็มไปด้วยเสียงอื่น เสียงแท้ของตัวตนเราจะไม่มีวันได้พูด ความว่างคือพื้นที่ให้ความจริงโผล่ขึ้นมาโดยไม่ต้องขออนุญาต เมื่อใจว่าง พื้นที่เล็กๆ จะเปิดขึ้นในความรู้สึก เผยให้เราเห็นความเรียบง่ายบางอย่างที่เคยถูกมองข้าม เป็นจังหวะที่เราหยุดถามคนอื่น แล้วหันมาถามตัวเองว่า ฉันกำลังทำสิ่งนี้เพราะอะไร ฉันรู้สึกยังไงกับทางที่กำลังเดินอยู่ และคำตอบที่ลอยขึ้นมานั้นแหละคือเสียงข้างใน ในประวัติศาสตร์มีบุคคลมากมายที่เปลี่ยนโลกได้ เพราะพวกเขากล้าที่จะว่าง และฟังเสียงข้างใน หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนคือ มหาตมะ คานธี ผู้เลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย เงียบ และฝึกตนอย่างเคร่งครัด เพื่อจะได้ยินสิ่งที่เรียกว่าเสียงของสัจจะ เขาเคยกล่าวว่า ในท่ามกลางความวุ่นวาย ฉันค้นพบเสียงหนึ่งที่นำทางฉัน และเมื่อฉันทำตามเสียงนั้น มันไม่เคยพาฉันผิดทาง นี่คือพลังของการว่างเพื่อฟัง และฟังอย่างลึกจนมั่นใจว่า ทุกการเคลื่อนไหวภายนอก มาจากความมั่นคงภายใน การฟังเสียงข้างในจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือการเริ่มต้นกลับมาหาความนิ่งเล็กๆในแต่ละวัน การเดินเงียบๆสักสิบนาทีโดยไม่ฟังอะไร การเขียนความรู้สึกโดยไม่ตัดสิน การถามตัวเองในตอนเช้าว่า วันนี้ฉันอยากเป็นคนแบบไหน ไม่ใช่แค่วันนี้ฉันจะทำอะไร นี่คือการฝึกใจให้มีพื้นที่ว่าง และให้เสียงจริงของเรามีโอกาสพูด ผลลัพธ์ของการฟังเสียงข้างในไม่ใช่ความสำเร็จที่โลกตบมือให้เสมอไป แต่อาจเป็นชีวิตที่สงบ เป็นการเลือกทางเดินที่ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ เป็นความรู้สึกว่าแม้ไม่ได้ไปเร็วเท่าคนอื่น แต่ก้าวของเรานั้นมั่นคง และไปในทางของตัวเอง ในโลกที่เสียงภายนอกดังขึ้นทุกวัน การมีพื้นที่ภายในที่เงียบลง กลายเป็นพลังที่ล้ำค่าที่สุด และเมื่อเราได้ยินเสียงข้างในจริงๆ เราจะรู้เลยว่า เราไม่จำเป็นต้องเป็นใครอื่นเลย นอกจากตัวเรา ในแบบที่แท้จริงที่สุด เมื่อเรากล้าที่จะหยุดแม้เพียงชั่วครู่ เราจะเริ่มเห็นว่า สิ่งที่เคยคิดว่าจำเป็นนั้น บางทีกลับกลายเป็นภาระที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ความว่างที่เราเคยกลัว กลับกลายเป็นพื้นที่ที่ให้ชีวิตได้หายใจ ให้หัวใจได้ฟื้นคืนพลัง ให้ความคิดได้ตกผลึกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องพิสูจน์ เมื่อเราหยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง เราจะได้เห็นสิ่งที่แท้จริงปรากฏอย่างเงียบๆ ความนิ่ง ความเงียบ ความว่าง และความช้า คือประตูบานลับสู่การเติบโตจากภายใน เป็นเส้นทางที่ไม่ได้เต็มไปด้วยแสงสีหรือเสียงชื่นชม แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ความพอดี และความมั่นคงในตนเอง ซึ่งไม่มีอะไรภายนอกมอบให้เราได้เท่ากับ ที่ตัวเราเองกำลังรอจะมอบให้กันอยู่ในความว่างนั้นเอง บทสรุปของทั้งห้าหัวข้อคือคำเชิญให้เราหยุดเพื่อกลับมาอยู่กับตัวเอง ท่ามกลางโลกที่เร่งรีบ อัดแน่น และเต็มไปด้วยเสียงจากภายนอก เรามักหลงลืมสิ่งสำคัญที่สุดคือเสียงภายในของเราเอง การให้ชีวิตได้หยุด ไม่ใช่เพื่อหลีกหนี แต่เพื่อจะเห็นสิ่งที่สำคัญจริง การหยุดเติมสิ่งต่างๆ อย่างไม่จำเป็น คือการเปิดพื้นที่ให้ชีวิตเติบโตได้อย่างลึกซึ้ง เมื่อเราไม่แบก ไม่ยึด ไม่ฝืน พลังชีวิตที่เคยหายไปจะไหลกลับมาอย่างนุ่มนวล ความว่างเปล่าจึงไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นพื้นที่อิสระที่เต็มไปด้วยศักยภาพ และเมื่อใจว่างพอ เสียงจากข้างในจะเริ่มพูด เราจะเริ่มได้ยินตัวเองอย่างแท้จริง ชีวิตจึงค่อยๆ กลับเข้าสู่สมดุล กลับมาเบา และเต็มในแบบที่ไม่ต้องเติมอะไรอีกเลย ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีแบบนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องปลุกพลังในใจ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ